สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ บริการรถขุดโคกหนองนานะครับ วันนี้จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาพื้นที่ 5 ไร่นะครับ ที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็แปลงนี้อยู่หลังโรงพยาบาลโกรกพระเลยนะครับ รูปแบบของแปลงนี้ก็ อย่างที่เห็นตอนต้นคลิปเลยครับ ที่เป็นแบบดินปั้นน้ำมันนะครับ เจ้าของที่แกปั้นดินน้ำมันมาให้เพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ตรงนี้ก็เราทำการตีเส้นวาดรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ตีเส้นคลองไส้ไก่ 2 แนวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากผ่านไปแล้ว 4 วันนะครับ หลังจากขุดไปแล้ว 4 วันจะเป็นยังไง ก็อันนี้เป็นหลังจากขุดไปแล้ว 4 วันนะครับ รูปหัวใจเสร็จแล้ว แล้วก็คลองไส้ไก่ 2 ด้านเสร็จแล้วนะครับ ใช้รถขุด 2 คันเหมือนเดิมนะครับ อีกคันหนึ่งใช้เป็นมุ้งกี่ฟันธรรมดา อีกคันหนึ่งใช้เป็นมุ้งกี่ฟันติดปีกนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ มีสระน้ำเก่าอยู่แล้วนะครับ ลูกหนึ่งเจ้าของที่แกขุดไว้แต่ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมต่ำกันบ้าง ครับ อันนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังเริ่มจับดิน จับระดับดินนะครับ เพื่อที่จะ เกลี่ยเป็นโคกนะครับ รอบหัวใจนะครับ ก็ค่อนข้างเละเทะนะครับ เนื่องจากฝนมันตกลงมาซ้ำด้วยนะครับ แต่ว่าก็ทำได้ครับ เจ้าของที่แกมาเฝ้าดูทุกวันนะครับ ก็ดีเลย เวลามีอะไรแก้ไขตรงไหนก็จะได้ปรับกัน ความกว้างกับความลึกของหัวใจผมยังไม่ได้วัดให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอตอนเสร็จงานพอดี มันคงจะเดินได้พอดี เพราะว่าตอนนี้มันเละมากเลย นี่ก็เป็นมุ้งกีติดปีกนะครับ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหลังจากแปลงนี้เสร็จนะครับ ว่าจะเป็นรูปแบบเป็นยังไงสวยงามไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ